ในวันที่ฝนตกโมนาป่วยหนักมาก
ก๊อฟแอร์เรียกรถไม่ได้เลยอ่ะก๊อฟก๊อฟขับรถมารับแอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
แต่สามีฉันกลับหายไป
ก๊อฟมีธุระแอร์หาวิธีพามูนาไปก่อนนะ
ก๊อฟแต่ว่าลูก
และสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึงเลยก็คือเขากำลังอยู่กับภรรยาเก่าและลูกของเขา เขาดูอบอุ่นกันมากเหมือนว่าพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
โอโซน โมนาเป็นไงบ้าง
แอร์ตอนนี้ลูกสาวแกอยู่ในขั้นวิกฤตนะ อาจจะ แต่ไม่เป็นไรหรอกพวกฉันจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด ตอนนี้แกก็ ทำใจดีๆไว้ก่อนนะ
หลังแต่งงานผู้หญิงสามารถทนกับทุกอย่างได้แต่สิ่งเดียวที่ทนไม่ได้ก็คือการที่คนอื่นมาทำร้ายลูกของตัวเอง
พ่อก็เจ็บมากเลยครับ
ทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็
นี่แอร์ ไหนบอกว่าลูกแค่เป็นหวัดอะทำไมอยู่ห้อง ICU อะ นี่โอโซนลูกฉันไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
ก๊อฟแกเป็นพ่อภาษาอะไรนี่ถ้าส่งมูนามาช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้นะ
แอร์คือฉันขอโทษนะอย่าโทษก๊อฟเลยคือฉันรู้ว่ามันไม่ควร
รู้ทั้งรู้ว่าไม่ควร แต่ก็ยังหน้าด้านแย่งผัวชาวบ้านเขา แกนี่มันหน้าด้านเนาะ
ฉันเปล่านะ
แอร์ น้ำว้าเนี่ยเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเลี้ยงลูกคนเดียวมันลำบากก๊อฟเห็นน้ำตาลโดนมีดบาดก๊อฟทนไม่ได้ก็เลยรีบพามาโรงพยาบาลนี่ไง
ก๊อฟทนดูที่ลูกคนอื่นเขาเจ็บนิ้วไม่ได้แต่ก๊อฟทนเห็นลูกของเราอะป่วยตามจนเข้าไอซียูได้ใช่ปะ
ก็ก๊อฟไม่รู้นี่นะว่าลูกจะเป็นหวัดเข้า ICU ขนาดนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยน้ำว้ากับลูกเนี่ยเขาไม่มีใครดูแลก๊อฟก็เลยช่วยดูแลไงแอร์เป็นแม่คนเหมือนกันก็น่าจะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่คนนะ
ตั้งแต่ที่น้ำว้าหย่ากับสามีเก่า ก๊อฟก็มักจะดูแลเธอดีเสมอ
เออก๊อฟอาทิตย์หน้าลูกใกล้เปิดเทอมแล้วอะเดี๋ยววันนี้เราไปหาซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ลูกกันดีกว่าไหม
อีกตั้งหลายวันเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อก็ได้
มันก็ต้องซื้อเผื่อไว้ก่อนดิ
แม่คะหนูอยากกินไอติมค่ะ
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ ไป
แอเรียล
อยากได้เหรอลูก แม่ซื้อให้
ซื้อไป2 อันเลยก็ดีนะจะได้ไปฝากลูกน้ำว้าด้วย
แม่คะเมื่อไหร่พ่อจะมาเหรอคะ
งั้นเดี๋ยว แม่ไปโทรตามพ่อให้นะ ก๊อฟ นี่ป่านนี้ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะวันนี้วันเกิดลูกนะ อย่าบอกนะว่าก๊อฟลืมวันเกิดมูนา
พอดีน้ำตาลให้สอนการบ้านนะผมก็ไม่อยากปฏิเสธ เอาเป็นว่าคุณบอกลูกว่าผมติดงานอยู่แล้วกันนะ
คุณแม่คะ หนูไม่มีพ่อ ต่อไปหนูขอเรียกคุณนากรว่าพ่อได้ไหมคะ
ลูกรัก แม่คนเดียวเนี่ยก็สามารถมอบความรักให้กับหนูได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาอยากเรียกผมว่าอะไรเนี่ยเรียกได้เลย
ก๊อฟ นี่ก๊อฟทำเกินไปปะ
นี่น้ำตาลเนี่ยเป็นเด็กน่าสงสารมากเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมส่งน้ำตาลเข้านอนแล้วเนี่ยจะรีบกลับไปหาลูกนะ
ไม่รู้แหละก๊อฟต้องรีบ
แม่คะ พ่อลืมวันเกิดหนูเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกลูกพ่อเขายังติดงานยังกลับมาไม่ได้ หนูไปนั่งรอก่อนไป ถ้ากอฟอยากจะไปเป็นพ่อของลูกคนอื่นเขาขนาดเนี้ย ก๊อฟไปเป็นเลยก็ได้นะ แล้วเราก็หย่ากันไปซะ
แอร์ ก๊อฟกับน้ำว้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเลยนะก๊อฟแค่เห็นใจเขาก๊อฟก็เลยมาดูแลเขาแล้วอีกอย่างก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักอย่าง
แล้วก๊อฟรู้อะไรปะ ว่าคำว่าชู้อะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีอะไรกันเสมอไปเพราะการกระทำก๊อฟมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะแล้วรู้อะไรไว้ด้วย ว่าลูกคือขีดจำกัดสุดท้ายของแอร์แล้ว ถ้าใครกล้ามาทำลายลูกแอร์เนี่ย แอร์ไม่ปล่อยมันไว้แน่
พ่อก๊อฟคะมือหนูมีเลือดออกเจ็บมากเลยค่ะ
รีบพาเขาไปหาหมอค่ะก๊อฟ แผลใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะไม่รอดเอา
เนี่ย มีอะไรก็พูดกับก๊อฟสิอย่าไปใช้อารมณ์กับเด็กน้ำตาลเขายังเด็กอยู่นะ
นี่แอร์ฉันก็เป็นแม่เหมือนกันฉันเข้าใจความรู้สึกเธอเหมือนกันมีอะไรก็คุยกับฉันนี่อย่าไปลงที่เด็ก หรือว่าทำไม่ได้นะ ก็ตบฉันก็ได้นะ
ตบเนี่ย สำหรับที่แกทำร้ายจิตใจลูกของฉัน แต่ในส่วนของฉันเนี่ย ฉันจะมาคิดบัญชีกับแกทีหลังแน่
จำเอาไว้